안녕하세요 여러분 สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ แบบนี้ ดูเวลากัน วันที่ 7 กันยายนนะฮะ เดือน 9 แล้วก็จะสิ้นปีแล้วสิ ดีแล้วนะฮะจะได้เรียนจบเร็วๆแต่ว่าจะจบหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะ วันนี้ก็มี plan ว่าจะไปหาเพื่อนๆนะครับไป ประชุมเรื่องการแสดงละครนะครับผมหลังจากที่เต้นกันอย่างหนักหน่วงก็มาแสดงละครต่ออย่างที่บอกนะฮะ แล้วก็ทุกคนอย่าแซวสีผมน้องนะฮะ อาจารย์ไม่ว่าทุกคนก็ห้ามว่านะฮะ หัวแบบนี้เข้าสอบได้นะจ๊ะ ตอนนี้เพื่อนก็มีบางคนที่ยังไม่ไปและตอนนี้เขานัด9 โมงตอนนี้เป็นเวลา9 โมงครึ่ง เราก็ยังไม่ไป เราไม่ใช่เด็กไม่ดีแต่เราเป็นเด็กไม่เคยเรียนแต่แรกอยู่แล้ว โอเคแล้วก็จะทำการไปมอแล้วนะครับผมแต่ก่อนอื่นหากางเกงใส่ก่อนตอนนี้คือเสื้อกางเกงสั้นเวอร์มากเลยฮะ สั้นเวอร์เลยอะ เราต้องหากางเกงใส่ แต่ว่าเอาไว้หาทีหลังแล้วกันแล้วก็ เราไป พูดอะไรเนี่ยช่างเหอะไปมอเลยไปแล้วกันบ๊ายบาย
เตรียมจะไปงานข้างแรก
ตรงนี้ภาคแล้วตรงนี้ก็ภาค ก็บทแม่มดมันเยอะไง
เออแต่ข้างล่างอ่ะมันแบบว่านั่นอยู่นะ
อืม
มันก็
ข้างล่างมันมีบทอยู่นะ
อืม
โอบอกว่ายังไงนะเมื่อวาน
ผับมอกจาผับมอกจา
ที่ standard ไม่เหมือนกัน
แล้วมันชอบบอกว่าตัวเองอะสวยคนอื่นขี้เหร่
เมื่อทานข้าวเสร็จแล้วแต่เพื่อนยังมองไม่เสร็จ
เออมันพูดบ่อยเราฟังในห้องพูดเลย
ก็นั่งรอไปเลยสิฮะ
ถ้ามันหน้าเนียนมันก็จะเป็นแบบนี้มันแค่มีสิวเฉยหน้าตาดีนั่นนี่
คือไม่งั้นมันจะบอกเหรอ
ไม่เคยเห็น
แก้มบวมมากเลยอะ
หน้าตาดีนั่น จมูกชอบจมูกมันมากเลยจมูกมันเรียวเลย
ใช่จมูกโด่งนะ จมูกแฟงโด่งมาก
สวยอยู่
คือ ฉันจะบอกว่ามันอะชอบบอกแบบเหมือนวันนั้นฉันใส่เอี๊ยมมันก็
อันนี้รู้ทำไม
คนสวย
พูดว่าถ้าใส่ก็น่ารักเลยนะ
ตัดก่อนเมื่อกี้ตัดคน
คนสวยบ้านกาญจนบุรี
ใช่หน้าตาดีกว่าการ
ขอสวัสดีตอนเย็นนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นวันตอนเย็นของวันที่ 7 นะครับผมก็ ผมแพ้ขึ้นเพราะฝนตก ถี่มาก ทำให้รู้สึกวันนี้รู้สึกขี้เกียจทำทุกอย่างไปหมดเลย แล้วก็วันนี้ก็ไปตากแดดตากลมมาก็ สภาพ แต่พรุ่งนี้ก็มีเรียนอีกสภาพ แล้วก็จะมีไปค่ายอีกสภาพ โอเคงั้นก็ขอตัวก่อนนะฮะ เขาพูดแค่นี้เฉยๆสำหรับวันนี้ก็ขอจบบล็อกเท่านี้ละกันจะไม่เล่าอะไรทั้งนั้น